ดอกงามๆนะ ตะไคร้เขียว กำลังงามจ้า
ดอกนี้สิแม่เนาะ
ดอกงามงาม ก็แดงเด้อจ้ะ ดอกงามดอกแรกเนาะ <laughs> นอกนั้น
มีดอกเดียวจี
จุ่มงามๆจ้ะ ล้มเลย
สองดอกงามกับผม
คือไป ข้างนอกเนาะ มีดอกงามๆจ้ะ ต่อได้อีกจุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ เอาบ่
บอกกันเลย ตาถังตกคน มันขอหมุนยาน้ำแตก
จ้ะเนาะ
จุ่มหน่อยจุ่มนึงครับผม
มีอีกจุ่มนึงจ้ะ มันปูเด้อจ้ะ ดอกงามๆเลยเนาะ ถึงสัตว์จ้า สัตว์หรือเห็ดหนาฮอนะจ้ะ
โอ้ย
เห็ดกอนะจ้ะ
ดอกขี้ลายแท้เลย
<laughs> ฝนมาตกใส่
ฝนมาตกใส่เนาะ
ดอกเพิ่นเนาะ
ที่ดอกเสียลาย
<laughs> ตะปุตะปาดไปติ
แมวมันเจาะกินเนาะก็เลยมันฝนก็บ่ตกได้
จ้า ดอกไงก็แตกง่ายเนาะ
เหลือก็เจ้าบ่เนี่ย
โอ้ งามอยู่ ก็เด้อจ้ะ ดอกกำลังงามจ้า
อยู่ติดกันเลย เห็นไหม
ยังไง
เห็ดมันปู
มีน้ำกันเลยเนาะ
ออกห่างเนาะเห็ดนี่เนาะ
ออกห่างแต่ก็เริ่มออกแล้วไอ้
เป็นดอกกระเทียมซ้ำนี่เนาะ
จ้า นี่ค่ะ
เป็นดอก
สภาพ
สภาพเนาะเนี่ย มีบากถึงแวงมันก็ขึ้นดอกเดียวได้ป่ะเนี่ย
ก็แดงเด้อค่ะ
แหวงแหวง
แมงกิน
บ่มี
<laughs> นึกว่าดอกงาม
บ่เคยมีดอกสมบูรณ์ที่เทีย
ขาดครึ่งขาดกลางไปได้
แม่
ดอกงามงาม ก็แดงเด้อจ้ะ ดอกงามดอกแรกเนาะ <laughs> ดอกนั่น
งาม มีดอกเดียวจี
ดอกงามงาม นะ ตะไคร้เขียว
เดี๋ยวเนาะ
แม่บ่สุดอกบ่เนาะจ้ะนี่ แมงกินแข็งอยู่
แข็งอยู่ขานั่น ดอกนี้บ่ได้
สามดอกนะจ้ะ
ได้ 3 ดอกครับผม วันนี้เขาก็ไปเบิ่งเนาะมองเนี่ย
จ้ะ
บานกัน
กำลังงามจ้า
มีดอกนี้สิแม่เนาะ
จีหน่อยมันไอ้
แม่
ไว้ละ
เนี่ยมันแข็งอยู่ได้ครึ่งเดียว แข็งอยู่ ดอกบาน
ดอกตูม แข็งอยู่อ่ะ
แข็ง
เห็ดไข่เด้อจ้ะอีกดอกนึง ต่อด้วยเห็ดไข่จ้ะเอาเห็ดผึ่งละ ดอกแห้งๆเนาะ
ฝนมาตกใส่มัน
เอาแล้วเนาะจ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮามื้อนี้จ้ะที่เฮาหามาได้จ้ะ
ก็หมานอยู่ครับพออยู่พอกินอยู่
มันออกห่างเนาะมื้อวานนี้เฮาก็มาเฮานึกว่าเห็ดละโงกจะออกหลายก็บ่ออกเลยจ้ะมื้อนี้ บ่ได้เห็ดละโงกเลยจ้ะ มาหม่องเก่าเลยจ้ะผู้นาฮี <laughs> มานำเบิ่งนี่ล่ะยังสงสัยอยู่ว่ามันจะออกหลายบ่หลายก้าบ่มีเลยจ้ะมื้อนี้
ได้เครื่องตาเนาะ
ก็ดีก็ได้เตาปลา <laughs> ตาเปล่าเมื่อบานเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ก็มีความหมายนี่แล้วจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าเมื่อเช้านี้ลืมบอกวันที่ลืมบอกพิกัดลืมสวัสดีน้ำจ้า <laughs> ขอโทษขออภัย อ่ะ ไป
ตะไคร้เนาะเห็ดกอแดง
จ้า
เพชร
เห็ดก็ออกห้างจ้ะ เมื่อน่ะมองไหนยังบ่รู้แล้วจ้ะ ไป